เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ทางโรงพยาบาลบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายหลังจากเกิดกรณีของตำรวจวิสามัญผู้ป่วยที่มีอาการคลั่งขึ้นในโรงพยาบาลครับโดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับจากเหตุชายคลุ้มคลั่งใช้ขวานไล่ทำร้ายคนไข้แล้วก็พยาบาลในโรงพยาบาลสุรินทร์ทำให้ตำรวจสองนายต้องเข้าไประงับเหตุแล้วก็ใช้ยุทธวิธีจากเบาไปหาหนักเริ่มจากการเจรจาสุดท้ายครับต้องใช้ปืนยิงเพื่อป้องกันตัวจนผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเรื่องนี้ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์แถลงย้ำนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายโดยจะทำสำนวนเป็นสามฉบับทั้งทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินราชการและสำนวนที่ตำรวจวิสามัญฆาตกรรมขณะปฏิบัติหน้าที่โดยจะใช้กล้อง body camera จากหน้า อกของตำรวจนะครับมาใช้ประกอบสำนวนคดีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ยืนยันครับว่าผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนไข้จิตเวชนะครับจึงไม่มีการล็อกแขนขาแต่ว่ามีประวัติของโรคพิษสุราเรื้อรังและการเสพยาเสพติดโดยในเหตุการณ์นี้ครับเป็นเหตุสะเทือนขวัญและก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนคนไข้ที่อยู่ในเหตุการณ์นี้หลายคนครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ